งานรับปริญญากลายเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ถูกดึงเข้ามาให้ความหมายในนัยยะทางการเมืองเป็นเรื่องท้าทายผู้ใหญ่ที่ต้องทำความเข้าใจการเปลี่ยนผ่านของยุคสมัยเนาะแล้วก็ในวันที่สังคมไทยมันมีความขัดแย้งทางการเมืองสูงอย่าเพิ่งรีบเอานัยยะทางการเมืองมาแบ่งข้างเรากับบัณฑิตเพราะบัณฑิตแต่ละคนก็มีวิธีคิดวิธีปฏิบัติตนไม่เหมือนกัน คนรุ่นใหม่เขาก็มีท่าทีในการที่จะต้องต่อรองกับผู้ใหญ่กลายเป็นความขัดแย้งข้าม generation ผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ควรจะเรียนรู้ว่า reaction นั้นมันเกิดจาก action ของพวกคุณ เอาคุณไปกดเขาจะบังคับกะเกณฑ์เขานั่นนี่มากมายสุดท้ายเขาก็ต้องเลือกใช้วิธีการในต่อรองกับคุณขณะเดียวกันมันก็ทำให้เห็นว่าสังคมมันมีความร้าวลึกเกิดขึ้นเนาะปรากฏการณ์ปีนี้อาจจะมีหลายปัจจัยทางเรื่องเศรษฐกิจด้วยแนวคิดเรื่องการเมืองด้วยเป็นปรากฏการณ์ที่ผู้ใหญ่ต้องเรียนรู้ไม่ใช่แค่หาวิธีการทำทุกทางเพื่อบังคับเขากลับเข้ามาสมาทานชุดคุณค่านี้ ถ้าเขาไม่ให้คุณค่ากับเรื่องนี้แล้วมันเกิดขึ้นจากอะไรจะเกิดจากการที่เราคุยกันน้อยเกินไป อาจจะไม่ได้เกิดจากแค่เรื่องมุมมองการเมืองก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเหมารวม ต้นทุนค่าใช้จ่ายในงานรับปริญญาเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงต้องมองภาพกว้างๆบัณฑิตยุคใหม่จำนวนไม่น้อยเนี่ยเป็นเด็กซึ่งต้องพึ่งพาตัวเองสูงระหว่างเรียนแล้วถ้าเกิดว่าเขายังตกงานอยู่ การที่เขาจะต้องใช้เงินแบบเริ่มหมื่นเพื่อมาในพิธีเหล่านี้บางทีเขาก็ต้องชั่งน้ำหนักแล้วมันคุ้มค่าหรือเปล่าเพราะว่าปีนี้ หลังเหตุการณ์โควิดเนี่ยมีบัณฑิตจำนวนไม่น้อยต้องเลือกไม่เข้าพิธีเพราะค่าใช้จ่ายมันแบกรับไม่ไหวจริงๆอย่าเพิ่งเอาแว่นตาการเมืองมาทาบแล้วก็ใช้ในการตัดสินเขาขณะเดียวกันก็ต้องตระหนักว่าความขัดแย้งทางการเมืองเป็นตัวแปรหนึ่งที่ทำให้ปรากฏการณ์นี้มันขยายตัวขึ้นจริงๆ คนเจนผมมาเป็นเด็กรุ่นที่โตมากับมีประชากรเยอะใช่ไหมหนุ่มสาวเยอะแต่มหาวิทยาลัยมันโตไม่ทันมันเลยต้องแข่งกันเข้ามหาวิทยาลัยเทียบกับ30ปีที่แล้ว20ปีที่แล้วที่สัดส่วนคนจบปริญญาตรีมีน้อยอ่ะการได้ใบปริญญามันก็แสดงถึงสถานภาพบางอย่างทางสังคม แต่ปัจจุบันผมว่าใบปริญญามันก็ค่อยๆถูกลดความหมายนู้นความหมายนี้ลงไปเนาะเพราะว่าคนเก่งๆจำนวนไม่น้อยก็ไม่ได้จบปริญญากันคนกลุ่มที่มีอำนาจต่อรองสูงเช่นชนชั้นกลางอ่ะยังเชื่อเรื่องปริญญาอยู่แต่คนระดับที่ต้องพึ่งพาตัวเองในการเรียนเนี่ยใบปริญญาเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตเนาะพอเราให้คุณค่ากับไอ้คุณค่าเทียมอ่ะคือเรื่องใบปริญญามันทำให้บางคนก็หลงไปกับค่านิยมแบบนั้นเราก็มองว่าตัวเองเนี่ยการได้วุฒิสูงกว่าคนอื่นแสดงว่าฐานภาพตัวเองสูงกว่าคนอื่นจะนำมาซึ่งโอกาสที่ดีกว่า แล้วก็กลายเป็นทำให้เราติดกับดักเรื่องแข่งขันนี้ไปเลย ซึ่งพอถึงหน้างานจริงๆแล้วไม่ใช่ไงสิ่งที่คุณเป็นให้เห็นต่างหากที่สำคัญไม่ใช่ว่าใบปริญญาที่คุณถือมานะคืออะไร ใบปริญญาไม่ได้ทรงความหมายเหมือนสมัยก่อนแล้ว พิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรก็ไม่ได้ทรงความหมายที่สุดเหมือนสมัยก่อนแล้ว รูปที่เราถ่ายรับปริญญาแล้วก็มาแขวนฝาบ้านอะไรเงี้ยของผมก็เก็บใส่ลังไว้ตั้งนานแล้ว วันหนึ่งเราโตๆไปเรากลับมามองย้อนหลังก็มันก็เป็นวันหนึ่งที่เราได้ร่วมแสดงความยินดีกับครอบครัวเรา สุดท้ายสิ่งที่ติดตัวเราคือความสามารถความเป็นตัวเรา ความเป็นนักสู้ไม่ถอยของเราต่างหากและอันนี้คือสิ่งที่พ่อแม่ควรจะภูมิใจที่ลูกๆเขาเติบโตแล้วก็พาตัวเองมาได้